สพประนองเรานี้ คือเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ชี้แนะแนวทางตั้งแต่อนุบาลนั้นนา ส่งเสริมพัฒนาจนถึงมัธยมตอนต้นนั้นใน วิสัยทัศน์คือเร่งรัดพัฒนาองค์กร ส่งเสริมคุณภาพให้การศึกษาก้าวไกล ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นไทย ขึ้นอยู่ภายใต้การมีส่วนร่วมในองค์กร คุณธรรมที่เรามีทั้งสามข้อ ข้อหนึ่งนั้นหนอ คือวินัยดี ข้อสองคือมีจิตอาสา ข้อสามนั้นนาคือรู้ค่าพอเพียงสพประนองเราน้องพี่ มุ่งทำสิ่งดีภายใต้คุณธรรมหลัก สามประการเรามุ่งมั่นทำด้วยใจรัก คือมีวินัยมีจิตอาสามีความพอเพียง สพประนองเรานี่เป็นองค์กรที่มีคุณธรรมน้อมนำใจ คุณธรรมสามข้อคือสายใหญ่ ผูกมัดจิตใจให้องค์กรนั้นเป็นหนึ่งเดียว สัญลักษณ์คือรูปมือธงชาติหัวใจ รูปมือนั้นสายคือความร่วมใจของบุคลากร ธงชาติแสดงถึงความเป็นไทยแน่นอน ส่วนหัวใจคือองค์กรเราเป็นหนึ่งเดียว มุ่งสร้างโอกาสพัฒนาคุณภาพ ให้ผู้เรียน ได้ทำ ปรับตัวได้สร้างผลงานออกมาให้เห็น โดยเน้น คุณธรรมสามประการ สพประนองเราน้องพี่ มุ่งทำสิ่งดี ภายใต้คุณธรรมหลัก
เขียนด้วงนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ ได้เข้ามาถึงพิธีนะครับ ตอนนี้ได้ท่านประธานนะครับพักผ่อนตามอัธยาศัยสักครู่นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น พิธีการมอบทุนการศึกษานะครับเกียรติยศศักดิ์ศรีเก่งดีเด็กระนองนะครับครั้งที่ 2 ประจำปีการศึกษามอบทุนในวันนี้นะครับผู้สนับสนุนนะครับจำนวน 40 ท่านนะครับในการมอบทุนในพิธี การมอบทุนการศึกษาในวันนี้นะครับ แล้วนะครับ
เรียนท่านสมจิตเขียมด้วง รองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉันนางสุทธิราหงษ์เจริญ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ในนามของฝ่ายจัดกิจกรรม ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เกียรติยศศักดิ์ศรี เก่งดีเด็กระนองครั้งที่2 ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันนี้
ของ เก่งกับดีเนี่ยนะถ้าแยกส่วนกันอยู่เนี่ยนะครับลูกๆนะ ถ้าเก่งอย่างเดียวไม่ดีเนี่ย บ้านเมืองหรือว่าการนำพาตัวเองก็ไปไม่รอดนะครับ นะดีอย่างเดียวไม่เก่งก็ยังดีนะถ้าเลือกคนดีกับคนเก่งเนี่ยในบริบททางสังคมนะ คนดีจะ ไม่รู้นะในความคิดของผมนะครับคนดีก็จะเป็นคนดีอ่ะคือคนดีคือคนที่มีความดีงามทางด้านจิตใจนะครับมี กุศลและจิตมี จิตบริการสาธารณะหรือว่าจิตสาธารณะนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเก่งเนี่ยเก่งแล้วก็ไม่เอื้ออาทรต่อสังคมนะครับสังคมก็
ลำดับที่2นะครับเด็กชายโตโต้ประมงกิจนะครับโรงเรียนบ้านเกาะช้างครับ และเด็กชายศิรายุชาญสมุทรนะครับโรงเรียนบ้านเกาะสินไหครับ
นางจิราอภิศักดิ์มนตรี นายสุภพ โพธนุกูล นายอนุสรณ์คงเจริญเมือง นายสุริยนต์ชัยวัชรินทร์ นางเบญจพรช่าง ค่ะสำหรับชุดที่ 3 นะคะ ประกอบด้วยสุภัสสิริชัยวัชรินทร์ นางสุภาวดีวสุวัฒน์และนางอุราวรรณผู้วานิช หลง นางอรพินคงทอง นางสาวช่อเพชรพฤกษ์วรุณ นางสาวกัญญวัฒน์อิสริส การศึกษาประถมศึกษาระนองในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ
นะครับ ในชุดที่1นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับว่าที่ ร้อยตรีกมลวิภาดาวิสุทธ์นะครับตัวแทนของนายคงกิจชัดนารีรัตน์นะครับ นายนพดลหา ครับรับมอบแล้ว ลูกนักเรียนรับนะครับแล้วก็มองกล้องนะครับ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม ภาพหนึ่งครับ
กล้องนะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ค่ะลำดับถัดไปนะคะเด็ก ค่ะนักเรียนรับเกียรติบัตรแล้วก็มองกล้องนะคะ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม
ชนทิชาพดุงชาติโรงเรียนบ้านทะเลนอกค่ะ ค่ะรับแล้วมองกล้องนะคะ
รางวัล นักเรียนรางวัลพระราชทานสถานศึกษาขนาดใหญ่ระดับประถมศึกษาประเภทชมเชย ประจำปีการศึกษา 2562 เด็กหญิง วันนี้ รางวัลชมเชยนักเรียนรางวัลพระราชทาน สถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับมัธยมศึกษารางวัลสถานศึกษาพระราชทานประจำปีการศึกษา 2563 นะครับระดับจังหวัดโรงเรียนบ้านบอกกลายครับ สิริพร ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ครับรับประทานอาหารให้อร่อยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็กราบขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใจคือความร่วมใจของบุคลากร ธงชาติแสดงถึงความเป็นไทยแน่นอน ส่วนหัวใจคือ
การรับประทานอาหารกลางวันนะครับ และก็หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการให้นักเรียนนะครับ แล้วก็คุณครูนะครับ ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ ถ่ายภาพที่ระลึกร่วมกันนะครับ ทางผู้จัดนะครับได้เตรียมนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนนะครับที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก่อนที่ท่านจะ เดินทางกลับนะครับ อย่าลืมนะครับ เราเตรียมในเรื่องของอาหารว่างในภาคบ่ายนะครับไว้ให้กับทุกท่านได้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ขอให้รับประทานอาหารนะครับ และก็ ฟังนะครับวงการบรรเลงวงดนตรีนะครับ จากโรงเรียนบ้านบางหินนะครับ
ต้องมืออาชีพแนะนำมาแล้วต้องเชื่อฟัง ยิ้มหน่อยคุณครู ครูเต็มครูเต็มอะไร กูเต็มกูเต็ม กูเต็มคนเก่งกูเต็มคนเก่ง สองคนนะสองคนนะครู ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ